เอาไหม สวัสดีค่ะมื้อนี้ค่ะอัปเดตการเดินทางเนาะจ้ะเนาะกะที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่สาวเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อจ้ะเด้อเป็นที่ประพันธ์ที่เป็นแม่ของยายนะขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ้ะเด้อ อันนี้ก็จะเป็นทางทางเนาะจ้ะพระเจ้าก็จะปลูกหลายๆอย่างให้ข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ให้ข้าวโพดแล้วก็ ให้อ้อยผสมผสานกันไปเนาะจ้ะกินพอเพียงเนาะจ้ะเนาะน่ะลมแห้งแห้งเนาะจ้ะลมแห้ง
ลมหนาวออกมาแล้ว
เออลมหนาวออกมาแล้ว อากาศก็ดีดีเนาะจ้ะอากาศดี กินก๋วยเตี๋ยวอีกบ้านนึงกับพี่สาวอันนี้ก็จะเป็นสวนยางเพื่อนเนาะจ้ะสวนยาง จากก็จะกรีดยางกรีดยางเนาะจ้ะ เป็นเกษตรที่ว่าเฮ็ดหลายอย่างเนาะจ้ะส่วนมากก็สิเป็นเกษตรจ้ะทำทำนาก็สิส่วนหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าผู้เจ้ามีนาเนาะจ้ะ แล้วเจ้ามีไร่เขาเจ้าก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ด ไร่อ้อยแล้วแต่ผู้ใดถนัดเฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ น่ะลมแห้งแห้งเด้อจ้ะแต่กันบ่ได้ขับเร็วเด้อจ้ะถ้าว่าลมธรรมชาติแห้ง ภูเขาล้อมรอบจ้ะเนาะ อยู่ท่ามกลางภูเขา อยู่ธรรมชาติอากาศสดชื่นเนาะจ้ะเนาะคุณอ่ะมีมีนกอีกว่ามันนกธรรมชาติได้อจ้ะ เออเออนกอีหยัง นกเอี้ยงจ้ะนกเอี้ยงนกเอี้ยงไป อันนี้คือทางไปวัดเนาะจ้ะวัดอีหยังวัดป่า โอ้วัดป่าจ้ะ บ้านพระเจ้าเนาะจ้ะ ทางกัน ว่ามัน ให้ส่วนหลายเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์เด็กเด็กเล็ก เสียงดังจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่ามันลมธรรมชาติเนาะจ้ะ ลมธรรมชาติ เป็นไร่อ้อยทาง อันทางนี้ไปใส่เหรอ
ไปบ้านน้องไผ่บู
น้องไผ่บูดเออเขาเจ้าก็เฮ็ดถนนหนทางดีเนาะจ้ะเนาะ
ทางดีเบิด
เออนี่ก็เป็นหมู่บ้านในบ้านหินตั้ง บ้านบ้านหินตั้ง ที่ว่าโรงไอ้โรงเรียนยายเคยมาเรียนเนาะจ้ะสมัยก่อนนี่ย่างมาเด้อมามาจากบ้านยายก็บ่มีรถขี่เนาะจ้ะเนาะแม้แต่จักรยานก็บ่มีขี่เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้มันเจริญแล้วจ้ะ ก็เลยมีรถมีลาทางถนนใหม่ที่กี้เป็นถนนน้อยๆเป็นทางน้อยๆแล้วจ้ะ ทางขี้ตมนะจ้ะ นี่กะ เป็นโรงเรียนเก่าของยายเนาะจ้ะได้ทายไปที่นึงแล้วแต่ว่า นี่ก็สิทายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ สมัยได้เรียนเส้นทาง แข่งกีฬา กีฬา สนาม ไปแข่งที่อำเภอ เป็นไฮมันเนาะจ้ะไฮมัน ไฮมันจากเขา ไฮมันทางเป็นสวนยางสวนยางพารา หมดแล้ว ส่วนมากแถวนี้เจ้าสิเน้นแบบว่า เกษตรกรมากกว่าเนาะจ้ะเนาะ นะ ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะจ้ะโอ้
ลงไปพุ่นไร่ทุเรียน
จ้ะพูด เออไร่ทุเรียน
ไร่ทุเรียนของผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ไร่ทุเรียนของผู้ใหญ่บ้าน บ้านนี้จ้ะมันออกลูกแล้วบ่
ยัง
โอ้ก็จะเป็นทุเรียนเนาะจ้ะ นี่ วงว่าปลูกทุเรียนนะจ๊ะ ทดลองปลูกแล้วจ้ะว่าว่าแถวนี้มีไรทุเรียนปลูกไรบ่เนาะจ้ะเนาะว่ามันจะออกออกหยังคือภาคเหนือบ่ ว่าอากาศเขาเย็นเนาะภาคนั้นเนาะจ้ะ บักหอยเต็มไปหมดเนาะจ้ะบ่ต้องซื้อต้องนั่นเนาะจ้ะขอกันกินเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นไร่เอื้อยเนาะจ้ะ ไร่เอื้อยเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดข้าวโพดเพิ่นก็งามอยู่เข้าไปลึกๆเนาะจ้ะริมๆก็สิบ่เท่าใดเนาะจ้ะเนาะเข้าไปลึกๆเพิ่นก็งามเดี๋ยวเพิ่นก็จ้างหักเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จ้างหักอันนั้น พุ่นน่ะบักอื้อบักแตงเนาะจ้ะเนาะ เราก็สู้ชีวิตของเราตั้งแต่เราบ่มีอิหยังพุ่นล่ะจ้ะเพราะว่า เราก็สู้ชีวิต จนกว่าสิฮอดมื้อนี้ก็ลำบากเนาะจ้ะ อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็สิถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ อ่าอยู่ดีมีทุกคนนะจ้ะเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า